นายวิชาญ มาสีจันทร์ เกิดวันที่ 4 มกราคม 2505 จบการศึกษาคบเกษตรกรรม วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปี 2535 บรรจุเข้ารับราชการลูกจ้างประจำ วันที่ 21 มิถุนายน 2533 ที่โรงเรียนเจริญทองนิ่มวิทยา ในตำแหน่งนักการภารโรง สำนักงานประถมศึกษา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 17 มีนาคม 2549 ดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้า โรงเรียนบ้านเหล่ายา สำนักงานประถมศึกษา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 อายุราชการ รวม 33 ปี 9 เดือน 7 วัน
60 ปี ผ่านพ้น เวลา กลางเวหา ผ่านศรัทธา ด้วยรัก ในใจ เส้นทางสูงชัน ปัญหาเพียงไหน ด้วยพลังใจ พลังแห่งความภาคเพียร เป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ได้พึ่งพิง และเป็นต้นแบบ ของความเป็นจริง มุทิตาคารวะ กตเวทิตา ให้ก้องเวหาเกริกฟ้าเกรียงไกล ขีดเขียนชีวิต ลิขิตหัวใจ นิพนธ์เอาไว้ ด้วยใจที่ทรนง ยังคงเดินทางสุดฟ้าดังเดิม ที่ยังพามตามคือรัก ยาวนาน ศรัทธาเชื่อมั่น ดังก้องกังวานคืนวันพันผ่านหัวใจก็ยังมั่นคง